ไม่อยากฟังแบบทั้งวันทั้งคืนครับกลัวเบื่อฟังทุกวันดีกว่า
คำประโยคเตาะอะไรอันเนี้ยประโยคเตาะคิดว่าพูดแล้วผู้หญิงใจสั่นไงรู้ทันรู้ทันรู้ทันทำไมแจ็คมันพูดน้ำเสียงอ่อนโยนจังวะเหมือนมันรู้อะปกติมันไม่พูดน้ำเสียงอ่อนโยนอย่างนี้นะ
ไง โอ้ย ไม่ไม่พูดสักที
พี่หัวแดงอยู่ไหมคะพี่หัวแดง
เล็มก็อยู่ข้างๆหนวดทำไมไม่เห็นทักเล็มเลยอะสาวๆพวกเนี้ย
พี่ครับพี่ครับฝั่งฝั่งเก็บคนนี่
แจ็คกี้มันใช้ชีวิตยังไงวะผู้หญิงลุมล้อมขนาดนั้นอะเมื่อกี้
หล่อปะ วิ่งตามแบบ <laughs> แบบพอปีนขึ้นแบบ
เมื่อกี้ห้าหกคนอะเมื่อกี้ห้าหกคน
พอปีน ไม่พอปีนขึ้นตรงเนี้ยเห็นปีนขึ้นตามกันเต็มอ่ะไอ้เคียวเวอร์
เออ
หนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ
อืม
หนึ่งห้าห้าสองครับ
รวยจังวะแจ็ค
อะไรครับเท่าไหร่
เปย์สาวด้วย
สองหมื่นครับ
เพลงละสองหมื่นเลยเหรอโอ้โหไม่ต้องทำอะไรร้องเพลงร้องเพลงห้าเพลงก็แสนหนึ่งแล้วเนี่ย
โอ้ย สอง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  ขอบคุณครับ
เดี๋ยว
ครับผมไปซ้อมก่อนนะครับพี่
เจอเจอกันครับน้องสู้ๆครับ
ครับเจอกันครับ
<laughs>
ใครอะหมายถึงน้องไหนอะ
เดี๋ยว นู่นครับ
อ๋อ
น้องเมื่อกี้
ขอดังกว่านี้เหรอ
ไปอันนี้ไปทำงานต่อใช่ไหมครับ
ดังกว่านี้อีกเหรอ
เออ
อันนี้ยังไม่ดังอีกเหรอ
ก็อยู่แถวนี้แหละครับรอคนจ้างเพิ่ม
อ๋อ
ใช่ครับ
ไม่อยากฟังแบบทั้งวันทั้งคืนครับกลัวเบื่อ ฟังทุกวันดีกว่า
โอ้ ได้ครับ
ทำเป็น
แต่บางวันหนูไม่อยู่นะ
คารม รู้เลยอะแบบว่าที่พูดอะ
เปิดยูทูบเอาก็ได้ครับ
ฟังทุกวันดีกว่าครับ
อ๋อ
ถ้าบางวันไม่อยู่อะ
ฟังทุกวันดีกว่าคำประโยคเตาะอะไรอันเนี้ยประโยคเตาะคิดว่าพูดแล้วผู้หญิงใจสั่นไงรู้ทันรู้ทันรู้ทัน
ครับ
เจอเจอกันครับเจอกันครับ
รู้ทันนะแจ็ค
เจอกันครับพี่แจ็ค
บ๊าย
เฮ้ย
กี้บ๊ายบาย
บายครับ
นี่ไปจังอ่ะแหมอารมณ์
ครับ
ครับดูแลตัวเองครับ
เหมือนแบบว่า
ครับเช่นกันครับ
ผ่านตา เธอเห็นฉันผ่านผ่านตาให้รู้ว่าชอบชอบเธอแล้วเดี๋ยวแบบว่าค่อยมาเจอกันใหม่ทำให้เขาอยากเจอทุกๆวันอะไรอย่างงี้ จะทำให้เขาตกหลุมรัก
ว่าไงครับคุณรัน รันไหนครับรันทุกเวิร์บหรือเปล่า แต่ว่าอย่าลืมไปลองสมัครว่ายน้ำดูนะครับร้องเพลงเก่งขนาดนี้ลองไปว่ายน้ำดูครับ
อ๋อเป็นนักกีฬาว่ายน้ำครับ
โอเคฮะ
ครับ
คุณว่ายน้ำเก่งเหรอครับคุณคุณแบบ
ไม่เคยเคยเป็นนะหกปี
ผมดำน้ำได้นานสุดประมาณ
จ้างร้องเพลง
แปดปีอะครับที่ผมไม่เคยไปจากน้ำเลยอะ
โอ้ อันนั้นคือดำหรืออะไรครับล่ะ
หายใจ
ไอ้แกลองลองสั่งมาดิจ้างจ้างไปจ้างผู้หญิงคนนั้นลองดิอีกสักเพลงอยากฟังอ่ะ
เอาเอาโทรศัพท์
เอาสับให้หน่อย
อย่างนี้กินอะไรกินกินปะการังเหรอ
ไปนึงไปนึง
หรืออะไร อ๋อ
เอาไปไว้
ตัวอยู่อะ บ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ ครับผม
ว่าไงครับคุณ
แกล้งแจ็คกี้
ว่าไง
ทำไมแจ็คมันพูดน้ำเสียงอ่อนโยนจังวะเหมือนมันรู้อะ
ไง
ปกติมันไม่พูดน้ำเสียงอ่อนโยนอย่างนี้นะ
โอ้ย ไม่ไม่พูดสักที ไปด้วยกันไหม
เออนี่ก็ว่าแจ็ครู้ เพราะปกติแจ็คมันน่าจะไม่ใช้น้ำเสียงแบบนี้แล้วอะ
ทำไม
พี่พีคนัวมากไปทะเลาะกับพี่เอไอยูมา
อ่านี่ไง
พี่เขาไม่น่ารัก
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่หนวด
ฮะ
เออสวัสดีพี่ครับพี่หนวดสวัสดีครับพี่หนวดสวัสดีครับพี่หนวดแล้วไม่ทักเล็มมั้งเหรอวะฮะไม่ไปทักเล็มมั้งวะฮะ
มาคู่นี้ครับมาคู่นี้
สาวๆพวกนี้
มา ต่อกันที่คุณพี่หัวแดงนะคะ พี่หัวแดงอยู่ไหมคะพี่หัวแดง
เล็มก็อยู่ข้างๆหนวดทำไมไม่เห็นทักเล็มเลยอะสาวๆพวกเนี้ย
นี่คิดเท่าไหร่นะคะ
พี่จิ้มถามเลยครับพี่จิ้ม ตอนนี้เพื่อนหนูมาแล้ว
เมื่อกี้คำถามยังค้างอยู่นะ
ใช่ครับ
ครับ
ปกติแจ็คคนพูดดีกับคนไม่รู้จักด้วยเหรอ
เราจริงหรือเปล่า
ไม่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 
จริงหรือเปล่าที่คุณทำเสียงแข็งใส่น้องสาวเรา
ไม่เคยครับ
ไม่เคยหรอคะ
เอ้ย
อันนี้เปลี่ยนแล้วอันนี้เปลี่ยนแล้ว
อยู่
เปลี่ยนแล้ว
อยู่ค่ะ
อันนี้เปลี่ยนแล้วอันนี้เปลี่ยนแล้ว
มันไม่เหมือนกับเมื่อกี้ที่คุณคุยกับพวกเรา มันไม่ใช่แบบนี้นะคะคุณแจ็คกี้
อันนี้คือเสียงแอคสาวใช่ไหมคะ
พี่โนเหงา
ไม่ได้แอค
พี่โนน่าจะ
โห เปลี่ยนแล้วเนี่ยเขาเปลี่ยนแล้วเขาเปลี่ยนไป ตั้งแต่มีเพื่อนหนูมาอยู่ข้างหน้าเขาก็เปลี่ยนไป
เมื่อกี้คุณยังหัวเราะอีก
วันนี้เราเป็นเด็กเดินแจ็คกี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเดินตามแจ็คกี้ แจ็คกี้ไปไหนเราไปด้วย
เป็นคนเดิมเสมอ มีแต่คนอื่นที่เปลี่ยนไปครับ
ไหมคะอยากฟังพี่
อ่า อันนี้เพื่อนอยากได้ยิน
อยากเห็นรอยยิ้มของพี่จังเลยค่ะ
นี่น้องสาวเราอยากเห็นรอยยิ้มของคุณนะคุณ
ยิ้มยิ้มให้ดูหน่อยได้ไหมครับ ยิ้มให้ดูหน่อยได้ไหม ยิ้มให้ดูหน่อยได้ไหมครับ เพื่อนหนูอยาก
เราได้อะไรเราได้อะไรจากตรงนี้ครับเนี่ย
ได้กาแฟค่ะเดี๋ยวหนูเลี้ยง
อ่า
แค่ยิ้มเล็กๆได้ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ที่กินไปก็ไม่รู้ว่าจะ
ครับ
ว่าจะแบบใจสั่นเพราะกาแฟหรือแกฟ้านะคะ ที่กินเข้าไปก็ต้องลองยิ้มดูก่อนแล้วก็ได้กาแฟจากน้อง
ใช่ไหมหนูก็มาฝันดี
กูมาอยู่ทำเหี้ยอะไรตรงนี้วะเนี่ย
รอรอยิ้มอยู่ค่ะรอยิ้มอยู่ค่ะ
ดูดิผู้หญิงรุมประมาณสี่ห้าคนน่ะดูดิ
ไม่ไม่
โอ้เขาเขาเปลี่ยนไปเป็นคนคนเลยนะคะตั้งแต่เพื่อนหนูมา
ไม่ครับไม่เคยครับ
ไม่ใช่
ผมเป็นคนเดิมเสมอครับ
ไม่จริงคุณเสียงตึงขึ้นตอนแรกคุณยังโทนแบบโทนสูง
เป็นแจ็คนี่มันต้องรู้สึกยังไงวะแบบผู้หญิงรายล้อมอ่ะทุกคนนึกออกใช่ไหม
ที่เล่นกว่านี้อีก
แบบเป็นผู้แบบมีผู้หญิงรายล้อมอ่ะมันต้องรู้สึกยังไง เดี๋ยววันนี้เรามา stalker แจ็ค
อันนี้ขอถามว่าคุณไม่ได้มีอะไรที่โกรธเคืองอะไรน้องเราจริง ๆ ใช่ไหมคะ
ไม่ครับไม่เคย
ไม่ครับไม่เคย
แต่ว่าแล้วทำไมคุณถึงไม่คุยล่ะคะ
เพื่อนหนูกลัว
ไม่ได้ตึงครับ ไม่ได้ตึงนี่คือปกติครับ
นี่คือปกติครับ
มันไม่ใช่แบบ
พี่พี่มีพี่มีมุกให้เพื่อนหนูไหมคะหนึ่งมุกหนูขอหนึ่งมุกให้เพื่อนหนู
อันนี้น้องๆไม่ไปดูร้านกาแฟกันแล้วเหรอครับเนี่ยน้องๆไปไปไปขายกาแฟกันไปแต่ละคน
แล้วแล้วพี่คิดยังไงกับเพื่อนหนูคะ
มาไล่พวกนี้ไปขายกาแฟดิ
ฮะ
คิดยังไงกับน้อง
อ๋อเยมา
ชอบพี่ครับ
โอ้ย
คิมิโนโตะ
เนโกเนนะกาชิเนกา
ป่ะอย่าเลย
จะหนีไปไหน
ตรงนี้เลย
หนีไปไหนคะหนูเดินไปไม่ได้ค่ะเดี๋ยวร้านหลุดค่ะฮัลโหลฮัลโหล
โอ้โหโอ้โหผู้หญิงยังวิ่งตาม
ไปรีหลอดครับหลอดหลอดจะหมดครับ
หลอดจัดอะ
รีบ้านครับรีหลอด
วิ่งตาม
ที่บ้าน
คุณอยู่ก่อนค่ะยังยังไม่จบรายการเลยนะคะคุณแจ็คกี้เอ้า
พี่เขาเขินพี่เขาเขิน
คุณเขินเลเวล
ผู้หญิงขึ้นไม่ได้แน่เลยว่ะผู้หญิงขึ้นไม่ได้แน่เลยกลัว
ไม่ได้เขินครับไม่ได้เขินปกติครับ
เลเวล
น่าจะไปไม่ได้ผู้หญิงต้องห้ามขึ้นใช่ใช่ใช่พอรู้อยู่แต่แรกว่าจะขึ้น
ไม่เป็นไร
แบบผู้หญิงวิ่งตามอ่ะคิดดูดิหล่อจัดอ่ะ
แม่งไปไหนไม่ได้
ไม่มันใช้ชีวิตยังไงวะแจ็คแจ็คกี้มันใช้ชีวิตยังไงวะผู้หญิงรุมล้อมขนาดนั้นอ่ะเมื่อกี้
วิ่งตามแบบ
เมื่อกี้ห้าหกคนอ่ะเมื่อกี้ห้าหกคน
ไม่พอปีนขึ้นตรงเนี้ยเห็นปีนขึ้นตามเต็มอ่ะไอ้เวอร์เวอร์เกินอ่ะปีนตามผือเผาผือเผาผือเผาอ่ะใส่น้ำหอมยี่ห้ออะไรวะนี่ไอ้เกจะไปหาซื้อมาฉีดบ้างเออเนี่ย
หล่อจัดอ่ะหล่อจัด
แต่ไอ้เกตก็มีหรอกแต่ไอ้เกตแบบแค่ไม่เอามาโชว์เฉยเดี๋ยวมี
ไม่แล้วประเด็นคือคือเสียว่าคิดดูดิพี่ยืนข้างแจ็คกี้ไว้เมื่อกี้ตอนที่เดินมาตรงเนี้ยใช่ป่ะสาวๆทักแจ็คกี้คนเดียวอ่ะไม่ทักพี่อ่ะทั้งที่พี่ก็อยู่ในร่างผู้ชายเหมือนกันอ่ะนึกออกปะ
เออว่ะใช่จริงมองมองโบได้ไงนี่มองข้ามได้ไงนี่จริง
จะตามติดชีวิตแจ็คกี้สักหน่อยเมื่อกี้
พี่รันพี่รันไอ้เกตจะโคตรต่ออ่ะไม่มองมองไม่เห็นเลยเอาลองเลยขออีกทีนึงลองดูดิทำไมคุณโง่เขาแบบจำไม่ได้
ไม่ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้เปิดจะเปิดแล้วแต่ว่ารู้รู้อยู่ไงก็เลยแบบเฮ้ยไม่ไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ย
เขาจะกรีดการ์ด
คิดว่าปกติมันมันไม่ได้
ข้างล่างเนี่ย
หนูกลัวไหมหนูกลัวไหม
ลุงลุงลูฟี่อยู่ข้างในไปไปนั่งกับลุงลูฟี่ไปตกกาแฟ
ไหนอ่ะเบื่อปะเนี่ยเองเบื่อปะเนี่ย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป oc แล้วเดี๋ยวสักหน่อยไป oc แล้ว
เออเองถ้าเองคุยกับนาตาลีเองต้องบอกน้องว่าอีกอย่างหนึ่งอะว่าช่วงนี้ที่มันเบื่อเพราะว่าอีสปอร์ตเดี๋ยวหลังอีสปอร์ตแก๊งจะกลับมาเต็ม steam แล้วลองบอกน้องไป
โอเคมันก็ได้แหละมันก็น่าเบื่อแต่ก็ก็เข้าใจ feel มันนั่นแหละไงเอลลี่อยู่กับลุงลูฟี่อ่ะบอกมันเดี๋ยวบอกมันมันกดดันตัวเองเกินไปเกินไปอ่ะ
โทรถามพี่แกถามว่าอยู่หรือเปล่า
เก็ตว่ามันกดดันตัวเองเกินว่าต้องมีนั่นต้องมีนี่อ่ะเอาอยู่วะนี่คุยกับใครนี่
อยู่อยู่อยู่
นี่อ๋อ ให้อะไรมาบ้างนะให้แค่นี้แหละ
ใช่ใช่ใช่
ขอกาแฟ
แต่แปลก
แปลกว่า
แต่ไอ้แจ็คมันไม่แทงอะปกติมันต้องแบบไอ้นี่แล้วอะใช่ปะ
ใช่ใช่ปกติ ดูวันนี้ใช่วันนี้วันนี้
นี่ค่ะนี่
ถ้าเกิดมีคนไปเดินกวนๆเขาอย่างเงี้ยโดนแล้ว ว่า
ก็ใช่ไงแล้วนี่แบบ
ต้องโดนแล้ว
นี่ไปไปไปแทรกกลางด้วยแล้วก็ท่านั่งแบบไอ้นี่ด้วยท่านั่งกวนตีนด้วยแต่ไม่โดน
เออ
โหผู้หญิงกลุ่มนั้นโคตรไอ้นี่เลย
ไปแล้วมี
มันจับปงปง